บรรยากาศตอนแรงๆพี่น้องเด็ดกับข้าวกับน้ำ มื้อนี้บ่มีลมครับผมฮ้อนเอาขนาด หน่อไม้ ที่จะหน่อย ต้มแล้ว แล้วก็หมูก็สับแล้วครับผม เดี๋ยวให้แพรวาพัดให้กินครับผม ใบกะเพราเราก็เด็ดไปแล้วครับผม พริกแห้งกระเทียมเรียบร้อย มาเนี่ยให้แม่พัด
สวัสดีจ้า พี่น้องอาทุจ้าป้าป้านานากันค่ะทุจ้า ยิ้มหวาน
เดี๋ยวจังจะเก็บปลา ตากให้ถึงแดดสุดท้ายพุ่นละ
จ้า เฮ็ดแนวกินก่อนจ้ะ
ครับผมอ่ะ มาลูก ให้แม่
ใส่น้ำมันลงไป
บรรเลง เฮ็ดกระทะใหญ่ๆเลยพี่น้อง กระปุกบักใหญ่เลย เฮ็ดไปส่งในบ้านนำ หลายได้แม่ใส่เลย พริกแห้งตำกับกระเทียม กับเขาวนี่เนี่ยได้โจกบ่
แม่นจ้ะมื้อนี้เนี่ยกินโจ๊กด้วยจ้ะพี่น้อง
โอ้โหหอมฉุยเลยพี่เทพมานี่ก่อนเดี๋ยวเปขึ้นไว้ก่อนอุ้ยตายตายลูกโอ้โหตาย มันตั้ง
หมูจ้ะ หมูที่ตาหน่อยเราสับไป
ขวดนมให้นะ อืมเที่ยวใจจังเลย หนูไปเที่ยวไหนมาเนี่ย ฮะ ไปเที่ยวไหนมา มันลื่นนะลูกพ่อล้างพื้น พ่อล้างพื้นไอ้นี่กิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกัก
หมูอาจจะเป็นก้อนเนี่ยเพราะว่าเขาสับเองเลยจ้ะพี่น้อง
หมูสับเอง เขาก็บ่ต้องเฮ็ดเผ็ดหลายเพราะหน่อไม้มันลังเทียมันเผ็ด
หน่อไม้มันฮ้อน
อืมมันมันเผ็ดร้อน
มันเผ็ดอยู่แล้ว
แล้วไม่สมของป่าด้วย
เขาจะใส่หน่อไม้ดอง
หอมมากเลย
เขาคั่วไงเด้อพี่น้องเขาเสร็จหลาย
ไม่นอนเลย
ยืด
หยอดน้ำเนี่ยเฮ้ย
จ้าเดี๋ยวผัดให้หมูมันนี่ก่อน น้ำมันถึงนี่
ข่อยคิดฮอดสมัยข่อยไปอยู่กรุงเทพ ข่อยมากมาก ผัด ผัด ร้านข้าวแกงไหม
อืม
ข่อยมักกินจั่งซี้ล่ะ โอ้ยอย่าสั่นอย่าสั่น
เขาที่เติมน้ำจักหน่อยด้วยจ้ะ
เอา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  เออ
เติมน้ำจักหน่อยพอได้ราดข้าว
แก้มหมูทำไมมันหอมจังแม่ อบไว้ก่อนแม่
จักหน่อยก่อนเนาะพี่น้อง
อืม อ่ะเดี๋ยวจังเมื่อมึงแค่ว่าปิดฝาไว้ก่อน ปิดฝาไว้ก่อน
มา ว้าว
โหหอมมากเลย ปรุงรสครับผม ดูไว้นะนี่นี่ จะได้ทำเป็น กระทะใหญ่ๆ แบ่งเข้าไป บ้านปู่บ้านย่าบ้านป้านวลด้วย
ใส่รสดีจ้ะพี่น้อง
ใช้รสดี น้ำตาลนิดหน่อย
เดาะน้ำตาลจักหน่อย
เป็นเมนูโปรดซีอิ๊วขาว โอ้โหมีน้ำราดข้าวด้วย หอมมาก เอาอย่าง เอาเอา
ทำไมสมอ่อนดีดีพี่น้อง ชิมมันก่อน ขาดเรือยัง
กัดกัดกัด เอะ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  กระบอก อืม
ขั้นตอนสุดท้ายพี่ไปใส่ใบกะเพราด้วยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดแนวกินบ่ต้องใส่หยังหลายดอกพี่น้อง ใส่หลายอย่างแฮ่งใส่ไปใส่มาแฮ่งบ่แซ่บ ใส่ส่ำนี้ละจ้ะ
ว้าวน่ากินมาก
เสร็จแล้วเราก็สิแบ่งเข้าไปในบ้าน แล้วก็ให้ลุงใดลุงใดก็มักคือกันเด้ อั่น ผัดหน่อไม้ส้ม นี่ละจ้ะ แล้วแล้วจ้า
โอ้โหน่ารับประทานมากพี่น้อง หนึ่ง ปิดแก๊สเลยแม่
เก็บเลยเนาะ
อืม
เลย ชิมเบิ่งอีกก่อน
ชิมดูอีกที ชิมดูแท้ very good
พอ
ไป ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับที่ติดตาม
เดี๋ยว จ้า เดี๋ยวไปเอาถุงมาตักก่อน
อืมเอาถุงมาตัก
อันไหนเนี่ยก็นอนแอกแรกจริงๆ
ตักไปให้ย่าครับผม ตักไปในบ้านเพิ่นก็กินข้าวนำกันนั่นล่ะ
เขาว่างเขาก็เฮ็ดแนวกินส่งปู่ส่งย่าซั่นล่ะพี่น้อง นี่ก็สิแบ่งกับลุงใด
ที่เห็นผัดหลายๆก็ ผัด เผื่อ ทั้งบ้านนั่นอ๋อ
เฮ็ดกะ เพื่อปู่เพื่อย่าแล้วเนาะพี่น้อง ได้แล้วให้ตาหน่อยเอาเขาไปส่งเพราะว่าเพชรต้องเฮ็ดหลายอย่างจ้ะ
เรียบร้อย เก็บปลา
จ้ะเก็บปลา
ไปก่อนพี่น้องสวัสดีครับ
ไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า